สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนกดคืนเงินของ Google Playstore นะครับ ในกรณีที่เราเติมแล้วคูปองไม่ได้นะครับ เติมผ่าน Google Playstore นะครับ ก็เข้าไปที่ Chrome นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Gmail นะครับ ก็เข้าไปที่ Gmail เลยครับ ก็ล็อกอิน Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ Gmail ที่เรา ผูกกับ Google Playstore นะครับ ที่ใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีเมลนะครับใบเสร็จ เราก็เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เขียนว่า Google Playstore นะครับ ก็กดที่ ประวัตินะครับ ให้กดค้างนะครับ แล้วก็เปิดแท็บใหม่นะครับ ถ้าเรากดเฉยๆนะครับ มันก็จะเด้งไปที่แอป Play Store นะครับ ซึ่งมันไม่มีหน้านี้นะครับ ไม่มีหน้าให้รายงานนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีประวัติต่างๆครับที่เราได้เติมหรือซื้ออะไรต่างๆครับ คูปองหรือไอเทมต่างๆครับของ Google Playstore นะครับ มันจะมีคำว่ารายงานนะครับ เห็นไหมครับ มีรายงาน ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ที่รายงานนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้เราเลือกเหตุผลนะครับ ไม่ว่าเราซื้อโดยไม่ได้เจตนาเลยครับ หรือเราต้องการยกเลิกสินค้านะครับ หรือเหตุผลอื่นๆนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเหตุผลอะไรนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเลือกเหตุผลแล้วนะครับ เราก็กรอกนะครับ เหตุผลที่เราต้องการยกเลิกนะครับ จะใส่ว่าไม่เจตนาก็ได้ครับ หรือเราไม่ได้รับสินค้าหรืออื่นๆนะครับ แล้วเราก็ส่งครับ ส่งรายงานครับ ก็ ใบเสร็จนะครับ เราต้องทำภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำหลังภาย 48 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะไม่ได้รับ เงินคืนนะครับ ถ้าเราทำภายใน 48 ชั่วโมงครับ หลังจากที่เราซื้อสินค้าแล้วมีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดนะครับ เราสามารถได้รับเงินคืนนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เข้าไปที่ Gmail นะครับ เราก็ดูข้อความเลยครับ นี่ครับ มันก็จะมีข้อความเข้ามานะครับ เนื้อหาข้อความนะครับ เราได้รับคำขอคืนเงินจากคุณเป็นจำนวน 33 บาทนะครับสำหรับ 80 ticket นะครับสำหรับเกม DDTank Mobile นะครับ รหัสธุรกรรมนะครับ แล้วก็จุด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 นะครับ กำลังตรวจสอบคำขอของคุณโดยปกติ คุณจะทราบผลการตัดสินภายใน 1 วัน แต่บางครั้งอาจจะใช้เวลา 4 วันนะครับ ก็รอเวลานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้มีเมลเข้ามานะครับ ก็เข้าไปดูที่ Gmail กันเลยครับ ก็เนื้อหาข้อความนะครับ เราได้คืนเงินจำนวน 33 บาทสำหรับ 80 ticket DDTank Mobile นะครับและอัดธุรกรรมครับ เราก็ได้เงินคืนแล้วนะครับ ก็วิธีการเติมของผมนะครับหักผ่าน Shopee Pay นะครับ มันเลยคืนเงินผ่าน Shopee Pay นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันครับ นี่ครับ ก็เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ สำหรับการคืนเงินนะครับ
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.